สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแจกพิกัด ReShade ที่เราชอบใช้นะคะ เพราะว่ามีคนถามมาเยอะมากว่าเล่นซิมยังไงให้ได้ภาพสวยๆแบบนี้ ได้สีสวยๆแบบนี้ใช้โปรแกรมอะไรลงสีอะไรใช้ ReShade หรือว่า Gshade วันนี้ก็จะมาโชว์ให้ดูเลยนะคะ ว่าการที่เราเล่นซิมได้ภาพสวยๆแบบนี้เนี่ยเราใช้ Gshade อันไหนใช้ preset สีไหนบ้างมีการปรับ Gshade ยังไงนะคะ เพื่อให้ภาพในเกมเนี่ยดูสวยแล้วก็ละมุนขึ้นบอกเลยว่าตั้งแต่ใช้ Gshade มานะคะ ก็เลิกใช้ไม่ได้เลยค่ะทุกคนกลับไปเล่นซิมแบบเดิมไม่ได้อีกแล้ว เริ่มต้นเนี่ยทุกคนก็จะต้องโหลดโปรแกรม Gshade มาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะพิกัดไว้ให้ใต้คลิปเลยนะคะ แล้ววิธีการลง Gshade เนี่ยเราดูจากคลิปของคุณอีฟค่ะ คุณอีฟสอนละเอียดมากๆ แล้วก็ลงตามได้ง่าย ๆเลยนะคะโน้ตไว้เลยนะคะ ก่อนลงโปรแกรม Gshade ทุกคนจะต้องดูสเปคเครื่องคอมของตัวเองก่อนค่ะ ว่าสเปคของเครื่องคอมเราเนี่ยสามารถรับรองกราฟิกของ Gshade ได้ไหม เพราะว่าโปรแกรม Gshade เนี่ยค่อนข้างมีผลต่อความลื่นไหลของเกมนะคะ และสีตอนนี้ก็เป็นสีของตัวเกมที่ไม่มีการใส่ Gshade ใดๆเลยค่ะทุกคน เรามาดูในส่วนของตัวซิมกันก่อนนะคะ ตัวละครของเราเนี่ยจะไม่ค่อยมีมิติมากค่ะ ภาพที่ได้ออกมาจะเป็นแนวแบนๆ หรือถ้าพูดให้เห็นภาพเลยเนี่ยคือตัวละครมันไม่ป๊อปออกมาจากพื้นหลังหรือว่าสิ่งแวดล้อมเท่าไหร่นั่นเอง และในส่วนของสิ่งแวดล้อมตัวเมืองเรารู้สึกว่าสีในเกมที่ให้มาเนี่ยจะมีความติดสีน้ำเงิน สีฟ้า แล้วก็มี contrast ที่ค่อนข้างสูง พูดง่ายๆเลยคือเหมือนเราเอาฟิลเตอร์สีฟ้ามาใส่ในเกมเลยค่ะทุกคน ตัวเกมจะไม่ค่อยมีความติดเหลืองหรือว่าติดส้มมากเท่าที่ควร แล้วพอมาดูในภาพนี้นะคะ ก็จะเป็นภาพที่เราใช้สี Gshade นั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนคือเห็นความแตกต่างหรือยัง พอใช้ Gshade แล้วเนี่ยตัวละครของเรามันจะมีแสงและเงาเพิ่มมากขึ้นค่ะ อย่างที่บอกเมื่อกี้ค่ะว่าตัวละครเราจะดูแบนๆเพราะว่าสีในเกมใช่ไหมคะ แต่พอเราใช้ Gshade แล้วเนี่ยทุกคนรู้สึกไหมคะว่าตัวละครเรามันป๊อปออกมาจากสิ่งแวดล้อม แล้วก็ในส่วนของตัวเมืองแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะคะ อย่าง Gshade ที่เราใช้เนี่ยจะเป็นตัวที่เพิ่มความสดใสให้ตัวเมืองค่ะ จะมีความติดส้มแล้วก็ติดเหลือง เพราะว่าเรารู้สึกว่าพอมีสีส้มแล้วก็สีเหลืองเนี่ยมันจะเพิ่มความสดใสกับตัวเมืองได้ ทุกคนจะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ตอนเราซูมเมืองออกมาไกลๆ ตัวเกมเนี่ยจะมีสีที่สว่างขึ้น ตึกราบ้านช่องใดๆเนี่ยก็จะดูสมจริงมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ อันนี้มาเปรียบเทียบให้ดูกันแบบชัดๆไปเลยนะคะ ทุกคน ในเรื่องของสีเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันพอสมควรเลยใช่ไหมคะ แต่เรื่องที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยเนี่ยก็คือตัวละครของเราพอใช้ Gshade แล้วมันมีมิติขึ้นมากๆเลยค่ะทุกคน อันนี้เปรียบเทียบสีของตัวเมืองเป็นแบบวิดีโอเลยนะคะ ฝั่งซ้ายเนี่ยตัวเมืองจะค่อนข้างมีความมืดแล้วก็ contrast สูงอย่างที่เราบอกใช่ไหมคะ ติดสีฟ้าเป็นหลักด้วย แต่พอเราใช้ Gshade แล้วเนี่ยเมืองของเราก็ดูสดใสขึ้นมา มีแสงและเงาที่ตัวตึกที่ตัวต้นไม้ทำให้ภาพรวมเนี่ยรู้สึกว่าสมจริงมากขึ้นแล้วก็น่าเล่นขึ้นกว่ามากๆ อีกอย่างที่ Gshade ทำให้เห็นความแตกต่างมากที่สุดนะคะ ก็คือเวลาเราอยู่ใน CAS ค่ะ หรือเวลาที่เราอยู่ในโหมดสร้างซิมเนี่ย Gshade จะช่วยเพิ่มความมีมิติ แล้วก็ดึงการแต่งหน้าการแต่งซิม การใส่เสื้อผ้าหรือว่าการทำให้สีเสื้อผ้าสีผม accessory ต่างๆของซิมเนี่ยมันดูสวยแล้วก็ละมุนขึ้นค่ะ อย่างอันนี้ที่ทุกคนเห็นเนี่ยเป็นสีในเกมแบบปกตินะคะ ไม่มี Gshade ใดๆทั้งสิ้นค่ะทุกคน ในโหมดแต่งตัวหรือว่าในโหมด CAS เนี่ยก็จะค่อนข้างเห็นรายละเอียดที่ชัดเจนกว่าใช่ไหมคะ แต่ว่าพอไปอยู่ในเกมแล้วเนี่ยพวกรายละเอียด detail มันก็จะ drop ลงค่ะทุกคน ถ้าเป็น Gshade สีก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ คือมีความมีมิติมากขึ้นอย่างที่เราบอกสีเครื่องสำอางสีชุดอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีความ pop up ขึ้นมาทำให้ซิมเรามันดูแบบน่ารักดูสวยขึ้นจริงๆนะทุกคน ความเส้นผมเอยใดเนี่ยมันก็จะมีเงาที่ทำให้ดูสมจริงเพิ่มมากขึ้นค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนภาพเทียบความแตกต่างบอกเลยว่าเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ เวลามี Gshade แล้วเนี่ยซิมเราจะดูมีชีวิตชีวาขึ้นมามากๆใช่ไหมคะทุกคน สีทุกอย่างมันจะดูมีความ pop up ขึ้นมา ความเงา ความเล่นแสง แล้วก็สีรายละเอียด detail ต่างๆ มันจะช่วยทำให้เสื้อผ้าหรือว่า mod ที่เราโหลดมาเนี่ย มันดูสมจริงแล้วก็น่าใช้มากยิ่งขึ้นสำหรับ Gshade ที่เราชอบใช้ในห้องแต่งตัวนะคะ ก็จะมีด้วยกัน 3 ตัวค่ะ สีแรกเนี่ยจะเป็นสีของคุณ Moon Ivy ค่ะ แล้วก็ที่ชอบมากๆเลยคือเขามีเส้นขอบตัดตรงนี้ค่ะทุกคนมันดูแบบเป็นการ์ตูนที่ไม่เหมือนใครแล้วก็ unique มากๆเลย ซึ่งเส้นขอบตัดเนี่ยเขาก็จะมีทั้งตัวเลยนะคะ ทุกคนนี่เลย มีตั้งแต่หัวยันขาเลย แต่ว่าถ้าเอาไปเล่นในเกมเนี่ยมันจะเล่นยากนิดนึงเพราะว่าทุกอย่างตรงเนี้ยค่ะ ก็จะเป็นขอบสีดำตัดกันหมดเลย ซิมเราเหมือนอยู่ในจิบิมากๆเลยนะคะ แล้วก็ความแสงความอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีความนวลมันมีความฟุ้ง ตัวนี้จะไว้ใช้เวลาถ่ายรูปในโหมดสร้างซิมนะคะ สีที่ 2 เป็นสีของคุณ Moon Ivy เหมือนกันค่ะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะมีความสีเข้มมากกว่าเดิมนะคะ ก็จะเน้นเหมือนกับว่าเวลาเราถ่ายหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนสำหรับสีที่2เนี่ยนะคะ ข้างหลังเขาจะมีความเบลอๆค่ะทุกคนเนี่ยเห็นไหมมันจะไม่เหมือนอันแรก เพราะว่าข้างหลังตรงนี้ก็คือจะมีความเบลอนิดนึง แล้วเขาก็จะโฟกัสซิมเราเนี่ยค่อนข้างชัดเลยค่ะทำให้เวลาถ่ายรูปเนี่ยมันดูมีความคม สีที่2เนี่ยเขาเพิ่มความสดของสีด้วยนะคะ ทุกคนดูว่า makeup ของเราเนี่ยมันจะกระโดดป๊อปขึ้นมาจากอันเมื่อกี้เนาะแล้วก็สีที่3นะคะเป็น preset ของคนไทยค่ะ จะบอกว่า preset นี้เราใช้ตลอดเวลาจริง ๆ ค่ะ แบบเป็นลูกรักเลยนะคะ ก็คือของคุณไมซิมชื่อว่า Candy Preset เขาจะมีความเพิ่มแสงและเงาให้ซิมเราดูมีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ ตรงคอตรงหลังคอตรงผมอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยที่ชอบเพราะว่าสีเขาสดแล้วก็สว่างทำให้การแต่งตัวของซิมเราอะมันดูสนุกแล้วก็ดูน่ารักมากๆเลยค่ะทุกคนดูสิเหมือนเพิ่มความสดของเกมให้สีสันมันดูสดใสมากยิ่งขึ้น ตัวนี้เนี่ยเราจะใช้เอาไว้แต่งซิมประจำเลยนะคะ เพราะว่า 1 มันไม่มีหน้าชัดหลังเบลอแล้วก็ไม่มีขอบ พอเราจะแต่งซิมอะค่ะ เราก็แต่งได้ปกติเลยเนี่ยเมนูทุกอย่างปกติมากเลยค่ะทำให้เราสามารถเลือกชุดเลือกอะไรได้โดยที่มองง่ายแล้วก็สีสวยด้วย สีสุดท้ายที่เราชอบใช้ในโหมดสร้างซิมนะคะ ก็จะเป็นสีของคุณไมซิมเหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะเป็น preset ที่ข้างหลังเนี่ยเป็นหน้าชัดหลังเบลอตัวนี้ก็จะใช้ถ่ายซิมเหมือนกันค่ะทุกคน ใช้ถ่ายเวลาที่เราต้องการสีภาพที่สดใสน่ารักน่ารักแต่ว่าอยากให้เน้นซิมมากๆ ไม่อยากเน้น background ก็จะเป็นสีหรือว่า preset นี้นะคะเนี่ยทุกคนดูสิ คือทุกอย่างก็จะโฟกัสแต่ของที่มันอยู่ข้างหน้านะคะ พวก background ต่างๆ ก็จะละลายหลังหมดเลย นี่หันหน้าหันหลังก็ยังจะโฟกัสนะ ถ้าอยากได้ mood ภาพน่ารักน่ารักเนี่ยก็จะใช้เป็น preset นี้แล้วก็สีนี้เลยค่ะ มาถึง ReShade ที่ชอบใช้ในเกมกันบ้างนะคะ ReShade แรกเนี่ยก็หนีไม่พ้นเลยค่ะของคุณไมซิลนั่นเอง ชอบมากแล้วคุณไมซิมก็เป็น creator คนไทยด้วยนะคะ ใช้มาตั้งแต่แรกเลยแล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนใจเลยค่ะ ทุกคนเป็นแบบโนหนึ่งมากๆในใจนะคะ ที่ใช้เล่นในเกมเนาะคือมันสวยค่ะทุกคนแล้วเราเป็นคนที่ชอบสีสันแบบความสดใสอะไรอย่างเงี้ยทั้งตัวซิมเองนะคะ ทุกคนมันก็สดใสมากๆ แล้วก็ในส่วนของตัวเมืองนะคะ สีสันในสิ่งแวดล้อมรอบๆบรรยากาศเมืองต่างๆทำให้มันน่าเล่นมาก แล้วก็เป็นแบบว่าเมืองที่ดูน่ารัก ไม่ว่าจะเป็นเมืองอะไรก็ดูน่ารักไปหมดเลย ทุกอย่างมันดูไม่แบนนะคะ ทุกคนทุกอย่างมันดูมีแสงและเงาที่เราสามารถแบบเล่นแล้วก็จินตนาการแล้วก็ feel ได้ว่าเฮ้ยมันแบบ เป็นเมืองจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยสีสันมันแบบน่ารักมากจริงๆต้นไม้ก็มีงงมีเงานะคะทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยดูสมจริงเสมือนจริงอีกสีหนึ่งที่ชอบใช้นะคะชอบใช้ตอนเล่นก็คือของคุณกุ๊กกิ๊กซิมค่ะเพิ่งได้มาเลยแต่ก็แบบว่าชอบมากๆก็เป็นของ creator คนไทยเหมือนกันนะคะตัวนี้เนี่ยจะทำให้สีของเมืองทุกคนเนี่ยหรือว่าสีในเกมจะมีความขาวจะมีความ aesthetic แล้วก็จะมีความดูแบบเป็น feel มูจิคือใครชอบความมินิมอลก็จะชอบ preset นี้หรือว่า Gshade นี้นะคะให้ดูบรรยากาศเมืองโดยรอบนะคะทุกคนคือดูมีความเป็นสีแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นสะอาดสะอาดนะคะแล้วก็สีไม่สดเกินไปแล้วก็ไม่ซีดเกินไปคือมันจะให้ feel แบบความสะอาดตามากๆเลยก็เลยชอบ Gshade ตัวต่อไปที่เราชอบใช้นะคะเป็นของคุณคนนี้เลยค่ะคืออ่านชื่อไม่ออกจริงๆแต่ว่าเขาเป็น creator ที่ทุกคนน่าจะรู้จักนะคะน่าจะเคยโหลด mod อะไรของเขาสัก mod หนึ่งเนาะเพราะว่าเขาเป็น creator ที่ดังมากๆตัวนี้เนี่ยจะมีสีความเป็นแบบพาสเทลแบบหม่นๆนิดนึง Gshade ตัวนี้นะคะจะให้ feel แบบ cozy cozy เงาๆนิดนึงสีเขาคือค่อนข้างละมุนมากๆเลยค่ะทุกคนทำให้ภาพมันดู soft แล้วก็ดูอบอุ่นมากๆ Gshade นี้เวลาอยู่กับซิมเนี่ยนะคะทุกคนก็อย่างที่บอกค่ะว่าเขาจะมีความเหงาๆนิดนึงแล้วก็จะมีความเป็นพาสเทลหม่นๆนะคะแต่ละ Gshade เนี่ยก็ให้ feel ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะถ้าอยากได้ mood แบบเหงาๆเศร้าๆ Gshade ตัวนี้ก็เหมาะมากๆเลยค่ะสำหรับซิมนะคะ Gshade อันนี้ก็จะมีความละมุนค่ะทุกคนเหมือนเป็นสำลีเหมือนเป็นมาร์ชเมลโล่เลยคือน้องเขาจะดูมีความแบบละมุนตุ้นมากๆเลยแล้วสีโดยรวมของเมืองนะคะถ้าใครไม่ชอบความสีสดมากหรือไม่ชอบความสดใสสดใสก็แนะนำเป็น Gshade อันนี้เลยค่ะไม่สดไปไม่มืดไปคือที่บอกว่าซิมเราเหมือนมาร์ชเมลโล่ไม่เกินจริงนะคะทุกคน Gshade ตัวต่อไปจะเป็นสีนี้เลยค่ะของคุณอาซิมซ่านะคะ Gshade ตัวนี้เนี่ยจะมีความแบบว่าติดเขียวๆนิดนึงแล้วก็ติดส้มๆนะคะจากที่น้ำเป็นสีฟ้าเนี่ยตอนนี้น้ำส่วนใหญ่จะเป็นสีแบบออกเขียวๆมรกตอะไรแบบเนี้ยเนาะออกเป็นน้ำแบบสีฟ้า ocean นะคะซึ่ง Gshade ตัวนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าจะให้วายความเป็นแบบ feel แบบแสงตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ถ่ายวิวถ่ายตึกอะไรแบบเนี้ยสวยมากเลยอุ๊ยคุณป้าแอกเนสทุกคนรู้จักคุณป้าแอกเนสกันไหมคะมนุษย์ป้าประจำ The Sims นั่นเองดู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 ให้ดูภาพรวมเห็นไหมทุกคนคือเขาจะติดความเขียวๆฟ้าฟ้าซิมเราเนี่ยจะไม่ได้ติดฟ้าไปด้วยเนาะความติดฟ้าติดเขียวเนี่ยมันจะอยู่ที่แบบว่าวิวทิวทัศน์นะคะแต่ว่าในซิมของเราเนี่ยทุกคนดูสิน้องเขาจะมีความติดส้มติดชมพูนะคะซึ่งรู้สึกว่ามันเป็นซิมที่สวยมากๆเลยแต่ตัวนี้นะคะอย่างที่ทุกคนเห็นว่า shadow หรือว่าเงาเขาเนี่ยจะเยอะหน่อยดูจากตรงเสื้อตรงผมตรงคอนะคะ shadow จะค่อนข้างเยอะเลยก็จะมีความสมจริงเหมาะกับการใช้ใน gameplay เพราะว่าข้างหลังเขาไม่มีเบลอร์แล้วก็ไม่มีเส้นไม่มีขอบอะไรที่ทำให้มองแล้วก็เล่นเกมยากนะคะคลิกตรงตัวเมนูต่างๆมันก็ปกตินะคะไม่ได้แบบว่าดูยากอะไรเช่น preset แบบนี้นะคะบางตัวก็ไม่เหมาะกับการเล่นใน gameplay ตรงนี้มันก็จะจางๆตรงนี้ก็จะมืดๆซึ่งถ้าเล่น gameplay แล้วมาถ่ายอะไรแบบเนี้ยก็ไม่สวยใช่ไหมทุกคนก็จะดูแปลกๆอย่างอันเนี้ยค่ะที่เป็นเบลอๆเราไม่ชอบเล่นใน gameplay เพราะว่ามันจะมองอะไรไม่เห็นเลยค่ะทุกคนเนี่ยเลยพวกเมนูอะไรเงี้ยค่ะก็จะมองไม่เห็นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เราแบ่งมาก็จะเป็นหมวดๆนะคะว่าโอเค Gshade อันไหนเหมาะกับเล่นใน CAS As เล่นใน gameplay หรือว่าเหมาะกับการถ่ายรูปเนาะซึ่งเนี่ยแหละค่ะทุกคนก็มาที่หมวดต่อไปนะคะ คือ Gshade ที่เราชอบใช้ถ่ายรูป ก็เป็น Gshade อันนี้ค่ะ ของคุณ MySim อีกแล้ว Gshade ตัวนี้ก็จะเป็น Candy Preset with Bloom นะคะ with Bloom ก็คือข้างหลังก็จะมีความเบลอแบบเบลอมาก เป็น bokeh ไปเลยแบบละลายหลังไปเลยเหมือนใช้กล้องโปรไปเลยนะคะ ก็ใช้กับวิวได้เหมือนกัน ก็จะต้องโฟกัสให้ดีนะคะ สมมติว่าเราจะถ่ายวิวแล้วก็อยากได้ความหน้าชัดหลังเบลอถ้าเราไม่โฟกัสอะไรสักอย่างมันก็จะไม่มีความหน้าชัดหลังเบลอให้นะคะ คือเหมือนเราก็จะต้องโฟกัสสิ่งใดสิ่งหนึ่งก่อน มันถึงจะมีความหน้าชัดหลังเบลอยิ่งเวลาถ่ายซิมเนี่ย preset นี้คือสวยแบบอลังการที่สุดแล้วค่ะทุกคนไม่มีอะไรเทียบได้ไม่มีอะไรเกิน ซูมแค่ไหนก็ยังจะมีความหน้าชัดหลังเบลออยู่ preset ตัวต่อไปที่เราชอบใช้เวลาถ่ายรูปนะคะ ก็เป็นของคุณ MySim เหมือนกันค่ะ Candy Preset เหมือนกันแต่ตัวนี้จะเป็นตัวที่เขียนว่า with screenshot ค่ะถ้าตั้งเป็น Cinematic นะคะ ก็คือเวลาจะถ่ายซิมเนี่ยถ้าสมมติเราเอาเมาส์ไปทาบตรงตัวซิมหรือว่าเอาเมาส์ไปทาบตรงไหนเนี่ยกล้องก็จะโฟกัสตรงนั้น แต่สมมติว่าเราเอาเมาส์ออกเนี่ยกล้องก็จะไม่โฟกัสนะคะ เหมือนว่าเป็นกล้องที่ถ่ายหนังเลย เช่นแบบนี้เราก็ที่เราชอบคือข้างหลังเนี่ยมันไม่ได้เบลอเหมือน preset เมื่อกี้นะคะ ทุกคนจะเห็นว่าเรายังสามารถเห็นวิวข้างหลังได้ ไม่ได้เป็นหลังละลาย bokeh ละลายแบบอันเมื่อกี้ ซึ่งเวลาเราถ่ายรูปเนี่ยถ้าเราอยากได้วิวข้างหลังมาด้วยก็จะใช้เป็น preset ตัวนี้นั่นเองค่ะตัวสุดท้ายที่เราใช้ถ่ายรูปนะคะ ก็จะเป็นของคุณ Moon Ivy ค่ะ เป็นการ์ตูนการ์ตูนแล้วก็เหมาะกับการถ่ายรูปแบบแนว เน้นตัวละครแล้วก็แนวแบบว่าเท่ๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวจะแปะรูปให้ดูว่าการถ่ายรูปที่ใช้ preset ของคุณ Moon Ivy เนี่ยเป็นยังไงบ้าง มีความเป็น comics มีความเป็นอนิเมะเพราะว่ามันมีเส้นตัดขอบตรงนี้ด้วยนะ ตัวซิมเราดูมีมิติแล้วก็ดูสวยขึ้นมาอีกแบบนึงนะ แล้วตรงข้างหลังเนี่ยเขาก็จะมีความแบบมืดๆดำๆ แล้วก็ซิมเรามันจะดูมีความ pop up ขึ้นมาค่ะ ก็เลยชอบใช้ในการถ่ายรูป panel ตรงนี้ก็คือเป็นตัวที่ทุกคนสามารถที่จะปรับ Gshade ให้เป็นไปตามที่ทุกคนต้องการได้เลยค่ะ บางอันเราก็ปรับใส่เข้าไปเองนะคะ เพราะว่าแต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกันเนาะ อย่างตอนแรกเนี่ย preset อันนี้ก็จะไม่มีเงามาให้ แต่ว่าเราชอบเงาในตัวซิมมาก เพราะเรารู้สึกว่ามันจะทำให้ซิมเนี่ยดูมีชีวิตแล้วก็ดูสมจริงมากขึ้นนะคะ เราก็เลยใส่เงาเข้าไป ซึ่งคำสั่งเงาเนี่ยก็คือตัวนี้ค่ะ MXAO จริงๆเงาเนี่ยมันก็ไม่ได้มาจากตัวคำสั่งเดียวนะคะ มันก็มีหลายคำสั่ง เช่น Filter Charity ตัวนี้ พอใส่แล้วซิมก็จะดูมีความแบบมีเงาบนหน้ามากขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติทุกคนรู้สึกว่าเอ้ยชอบ preset แบบนี้สีนี้ แต่ว่าไม่ชอบเลยที่มันแบบละลายหลังเบลอหลังมันเล่นไม่ได้เลย ทุกคนก็สามารถเอาฟิลเตอร์นี้ออกค่ะ ADOF ก็จะได้สีที่ต้องการแต่ว่าก็จะไม่มีละลายหลังนั่นเอง แล้วในแต่ละคำสั่งเนี่ยถ้าทุกคนไม่รู้นะคะว่ามันคืออะไร ทุกคนก็เอาเมาส์มาตรงนี้ได้ค่ะ เขาก็จะมีอธิบายไว้ เช่นบอกว่า ADOF เนี่ยก็คือเป็น bokeh พื้นหลังที่เป็น bokeh ที่ซึ่งมันจะเบลอ scene ข้างหลัง ตอนแรกบางอันเราก็ไม่รู้ค่ะว่ามันคืออะไร แต่ว่าเล่นๆไปเนี่ยเราก็จะจำได้ว่าเออตัวไหนที่เราชอบให้มันอยู่ใน Gshade ของเรา หรือว่าสีสดใสเราก็สามารถปรับเพิ่มได้เลยค่ะทุกคน เช่นอันนี้เป็นความสว่าง แต่ถ้าไม่ชอบอยากให้มืด ก็สามารถทำได้นะคะ มันก็จะได้ vibe ในการถ่ายรูปหรือว่าการเล่นซิมที่มันแตกต่างออกไปมากๆเลย ตรง panel ตัวนี้เนี่ยก็จริงๆต้องใช้ระยะเวลาศึกษาอยู่พอประมาณนะคะ เราก็ไม่สามารถอธิบายได้ว่าทั้งหมดคืออะไรบ้างนะคะ เพราะว่าเราก็จำแต่อันที่เราชอบเนาะ อย่างเช่นที่เราชอบจริงๆ คือตัวนี้ค่ะ MXAO คือการเพิ่มเงา ต้องมี แล้วก็สิ่งที่ต้องมีก็คือ Charity ค่ะ มันจะทำให้ซิมเราดูมีชีวิตเพิ่มมากขึ้น ถ้าอยากถ่ายรูปก็ต้องมี ADOF ก็คือจะทำให้ภาพมันเบลอนั่นเอง แล้วก็เราเป็นคนที่ชอบความสีสดใส ถ้าไม่มีไม่ได้ก็ colorfulness แบบนี้ ประมาณนี้นะคะคร่าวๆที่ในทุกๆ Gshade เนี่ยเราจะต้องใส่เพิ่มเข้าไป หรือถ้าเขาไม่มีเราก็จะ add on เข้าไปเองนะคะ ซึ่งแสงและเวลาเนี่ยก็จะมีผลต่อ Gshade ด้วยนะคะ มันก็จะเปลี่ยนไปตามแสงและเวลาเนาะ ก็ขออนุญาตจบคลิปนี้ไปก่อนนะคะ คือซิมปวดฉี่แล้วก็หน้าตาแบบนี้ก็ตลกดี ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ Gshade เนี่ยก็สามารถสอบถามด้านล่างเลยนะคะ ถ้าเรารู้แล้วเราตอบได้เนี่ยเราจะตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย